ในส่วนของบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับก็ได้มีการจัดแถลงข่าวเตรียมจัดกิจกรรมเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี 2568 นะครับซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ที่ลานอเนกประสงค์หน้าศาลเจ้าเล้งจูเกียงถนนอนุรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับโดยมีนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานการแถลงข่าวพร้อมด้วยผู้แทนฝ่ายต่างๆหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนและก็ผู้สนใจเข้าร่วมของจังหวัดปัตตานีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนได้กำหนดจัดเทศกาลท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานีประจำปี 2568 นี้ซึ่งจะจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นั่นเองครับ
โดยกิจกรรมภายในงานนะคะก็ประกอบไปด้วย 5 กิจกรรมหลักค่ะได้แก่กิจกรรมการประกวดการเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยในวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ กิจกรรมหามเกี้ยวใหญ่มหามงคลและพิธีเปิดกิจกรรมพิธีลุยไฟลุยน้ำวันที่ 11 กุมภาพันธ์และกิจกรรมการแสดงศิลปะพื้นบ้านพหุวัฒนธรรมกิจกรรมถนนคนเดินและอาหาร 3 วัฒนธรรมมหรสพต่างๆในวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ณบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง ถนนอาโนรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวและการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสร้างรายได้ให้กับกลุ่มจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ